รีวิวการไปงานบริษัทได้ของฟรีอะไรมาบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ซื้อสินค้าในราคาพิเศษครบ 3,000 บาท ได้คูปองฟรี เพื่อลุ้นของขวัญ 1 ใบนะคะ จับฉลากด้วยคูปอง 1 ใบเบียร์ได้กระทะไฟฟ้าของซาริโอ 1 เครื่องของแท้น่ารักมาก กาแฟลาชูเล่4ซองค่ะ คอลลาเจนลาชูเล่4ซองค่ะ เพราะปกติ 7 ซองเนี่ยอยู่ที่ 680 บาทนะคะ ดีท็อกจากลาชูเล่4ซองค่ะ คุ้มมากเลย กล่องสินค้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น่ารักปุกปิกมากๆ เบียร์ชอบกล่องรุ่นใหม่มากๆเลยนะคะ ของที่ซื้อก็ยังมีประโยชน์อีกด้วย ชอบมากๆเลย มันสีสวยอะแดงขาวอะน่ารักมากลงทะเบียนนะคะ
จุด
เบียร์ยังได้แก้วเก็บความเย็น 27 ปีของลาชูเล่ด้วย ดีมาก อันนี้ชอบมาก ชอบมากแก้วเก็บความเย็นความร้อนเนี่ย แล้วก็ไปหมุนไข่มาได้อันนี้เลยค่ะ เป็นตะเกียบกับช้อนไม้นะคะ โอ้โห แบบงานดีมากทุกคน งานดีสุดๆ คือเอามากินข้าวกินขนมกินอะไรแบบดีมากอะชอบมากเลย อันนี้ชอบเครื่องครัวอยู่แล้วชอบเครื่องนอนมาก
เป็นคนที่
ชอบสะสมเครื่องนอนนะคะ ดิฉันได้เป็นผ้าห่มนุ่มนิ่มของเด็ก โอ้ตายแล้วหนาวเย็น โอ้ยดีมากเธอ แล้วก็ยังมีน้ำกับขนมบล็อกนะคะ ใครจะกินทั้ง2บล็อกเลยก็ได้ ดิฉันได้กับอรนภามาคนละ1บล็อกนะคะ อร่อยมาก ขนมก็อร่อย น้ำก็อร่อยค่ะทุกคน
ตอนเที่ยงยังไม่ได้เริ่มงานก็ food truck ข้าวผัดไทยหอยทอดก่อนเลยจ้ะอรนภาสั่งหอยทอดส่วนดิฉันเป็นผัดไทยกุ้งนะคะ ก็กินจนอิ่มเลย ถามว่าอร่อยไหมบอกอร่อยเลยใช้ได้เลยนี่ ให้โรยของดิฉันก็เนี่ยค่ะผัดไทยกรุบนึงนั่งอยู่กลางเต็นท์อยู่ที่หน้าบริษัทนะคะ
ก็
อันนี้บริษัทอยู่ที่รัชดา 15 นะคะ นี่ ข้างบ้านน้องหมาเลยนะ <laughs> อันดับแรกนะคะก็จะเป็นเมนูเสิร์ฟแบบมีข้าวเกรียบแล้วก็ออเดิร์ฟแบบนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยทุกคน เมนูต่อไปก็จะเป็นหูฉลามแล้วก็โรยด้วยปูแบบนี้นะคะ อันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ โอ้โห อร่อยมาก น้ำราดคืออร่อย ชุ่มฉ่ำจุยซี่มาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเป็ดย่างค่ะ มาจานเบิ่มเลย อร่อยมาก ชุ่มฉ่ำจุยซี่เมนูนี้ก็จะเป็นสลัดกุ้งทอดนะคะ กุ้งทอดอร่อยมาก แต่ว่าเบสไม่ค่อยชอบน้ำสลัดเท่าไหร่ผัดผัก
นี้ก็จะเป็น
เฮ้ย ผัดอะไรนะ เป่าฮื้อ อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีหมึกกับกุ้งนะคะ เมนูนี้เป็นข้าวผัดค่ะ แล้วก็โรยด้วยปู แล้วก็มีไข่นะคะ เบสชอบมาก ข้าวมันจะติดแบบนุ่มๆอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบซุปนะคะ กระดูกหมู อร่อยมากทุกคน อร่อยจริง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนมหวานนะคะ มีเม็ดแปะก๊วย เม็ดบัว แล้วก็มีมะพร้าวอ่อน อร่อยค่ะ หวานมาก ส่วนอันนี้พี่จิ๊บถ่ายไว้ให้นะคะ ก็คือผลประกอบการจาก เบียร์ไฮเนเก้นผสมไวน์ขาวและไวน์แดง ดิฉันก็ไม่สามารถที่จะนั่งนิ่งอยู่ได้นะคะ คือมันต้องขยายอาณาเขตแล้ว พี่มอลลี่ก็พยายามลากไปให้ไปอยู่หน้าเวที ดิฉันก็ไม่อยากไปนะคะ มันอาจจะเป็นจุดเด่นอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าก็ค่ะไม่สามารถที่จะยื้อแย่งกับแม่มอลลี่ได้จิบไวน์ค่ะ โอ้ยสวยๆ ตอนนี้ยังสวยอยู่นะจ๊ะ แต่เมื่อกี้ไปแล้วสวยๆ จิบไวน์เบาๆ เธอ ถ่ายรูปค่ะ ในโต๊ะของเรานะคะ ที่กินกันอยู่เนี่ย แล้วก็มีบรรยากาศในงานให้มาชมกันกรุบกริบกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บโอ้โห เลี้ยงกันแบบโอ้โหกินเบียร์กันแบบบ้าบ้าคลั่งไปเลย มีทั้งไวน์มีทั้งเบียร์อาหารคือดีมาก อร่อยนะคะ มาจากร้านดังด้วยนะ โอ้เนี่ยค่ะ ก็คนก็ไม่ได้เต็มทุกโต๊ะนะนั่งกันสบายสบายชิลๆนี่กลับกันไปเยอะแล้วนะ นี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่ของลาชูเล่นะคะ ที่เบียร์ไป งานมานะคะ เขาก็จะมีแบบดีดีครีม แล้วก็มีตัวเซรั่มลดฝ้ากระจุดด่างดำพรีเซนเตอร์คนสวยเนี่ย เห็นไหมจ๊ะ นี่มีแจกแก้วด้วย แจกแก้ว แจกผลิตภัณฑ์นะคะ นี่ไงดิฉัน คนกลางอ่ะ อันนั้นแหละ นี่แหละ คนสวยคนนี้แหละ นั่นคือฉัน <laughs> ได้ขึ้นทำเนียบด้วยนะคะ เพราะว่ารับรางวัลขายตรงมา 4 ปีซ้อนแล้วนะคะ คนนี้ก็จะเป็นพี่จิ๊บนะคะ มาดามตุ้ยเนาะ แล้วก็มียายทีมของดิฉัน แม่ทีมของดิฉันนะคะ นี่มีพี่อ้อด้วยนะ ซึ่งทีมของดิฉันก็ทำได้ดีนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะมาปิดยอดการซื้อครบ 3,000 บาทอ่ะ มันจะได้ลุ้นคูปองรับโชค 1 ใบ ก็อย่างที่เห็นรางวัลที่ฉันซื้อ 1 ใบนั่นแหละ แล้วฉันได้ กระทะไฟฟ้าซาริโอมาสีชมพูน่ารักมาก ทุกคนแบบบางคนซื้อเป็นแสนเลยนะ ฉันซื้อใบเดียวจ้ะ ความน่ารักอะเนาะ ความน่ารักของนี่ นี่คือเซรั่มตัวใหม่ คือมันซึมดีมากทุกคน มันซึมดีมาก คือเหมาะกับการใช้แบบ everyone คือยิ่งใช้ร่วมกับครีมฝาสีเขียวอะยิ่งเสริมกันอะ บอกเลยคือฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยความหมองคล้ำคือได้หมด เธอ มือฉันสักๆอะนุ่มขึ้นเลยอะแล้วนุ่มขึ้นทั้งวันอะ นุ่มไปถึงเกินเที่ยงคืนอะเธอถ้าไม่ล้างมือยาวมาถึงอีกวันนึงอะความนุ่มของเขาอะเทียบกับอีกมือนึงที่ไม่ได้ทาคนละเรื่องกันเลยเธอ ฮัลโหล นี่นะคะ แล้วน้องเขาบอกว่านี่จ้าทาแล้วเนี่ยมันจะสวยสาวนะพี่นะ ซื้อเลยจ้ะพี่จ๋าซื้อเลยจ้าขวดนี้จ้านี้จ้าขวดนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า ไม่แพงไม่แพงซื้อเลย นี่ก็ถ่ายกับท่านประธานนะคะ น่ารักเลย ส่วนนี้ก็ดิฉันนะคะทำเอ็กท่าไปทาแป้งลาชูเล่แล้วนี่ก็ผลิตภัณฑ์ออกใหม่นะคะ ที่มาในงานเปิดตัววันนี้ขวัดอีกทีนึงนะคะทำไมฉันตัดคลิปซ้ำอ่ะแล้วทำไมฉันเต้นอยู่อย่างนั้นอ่ะฉันทำอะไรลงไป ฉันฟ้อนอีกแล้ว พยายามที่จะขยายพื้นที่ได้มากที่สุด ส่วนผัวนู่นก็นั่งแฮงอยู่ข้างๆนะคะ พี่มอลลี่อย่าลากไปสิ พี่มอลลี่อย่านะ ฉันทำอะไรอ่ะ ฉันฟ้อนเพลงอะไรนั้น พันปลือนั้น รถไฟไม่กลับบ้านนั้นป่านั้นแล้ว